สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปุ๋ยอีกแล้วค่ะ วันนี้ปุ๋ยจะพาทุกคนมา paint แต่แน่น Deathleaper ค่ะ สุดยอดนักล่าเงียบของ Tyranid นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นพัฒนาของลิกเตอร์ค่ะ ที่พรางตัวจนแทบจะมองไม่เห็นเลย ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ได้แค่ฆ่าศัตรูค่ะ แต่ว่าเล่นกับจิตใจของเหยื่อทำให้ศัตรูเนี่ย แตกกระเจิงค่ะ แล้วก็กลัวมากๆ ก่อนที่จะสังหารแล้วก็ ฆ่าอย่างโหดเหี้ยมแล้วก็ไร้ร่องรอยนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมากับกล่องนี้เลยค่ะ Warhammer 40,000 ค่ะ Deathleaper จาก Tyranid นั่นเอง ซึ่งจะมีแค่ 1 โมเดลเท่านั้นนะคะทุกคน ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะบอกด้วยว่าแบบโมเดลที่สมบูรณ์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เราจะได้ paint ตามได้ถูกค่ะ ซึ่งเราก็จะทำให้ตัว Deathleaper ของเราเนี่ย เท่เหมือนกับหน้ากล่องนี้เลย และเราใช้สีอะไรกันบ้าง ไปดูเลยดีกว่าค่ะ แล้วก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยปุ๋ยก็จะเริ่มจากสเปรย์ Grey Seer ก่อนเลยค่ะเกือบจะพูดว่า Chaos Black ละซึ่งการลงสเปรย์ primer หรือว่าการลงสเปรย์ Grey Seer ก่อนเนี่ยทั่วทั้งตัวของโมเดลเลยค่ะ มันก็จะช่วยทำให้มันเข้าไปในช่องในหลืบที่พู่กันเราเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงค่ะ แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาด้วยค่ะ แทนที่เราจะลงพวก สีพวกนี้ลงไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเปลืองแล้วก็แบบกินเวลาใช่ไหมคะ การสเปรย์พวกนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ ประหยัดเวลาค่ะ แล้วก็ ช่วยเข้าไปในซอกในหลืบ แล้วก็ช่วยทำให้สีของเราเวลาลงชั้นต่อๆมาเนี่ยไม่หลุดลอกนั่นเองค่ะ เวลาเราขนโมไปเล่นต่างถิ่นกับเพื่อนเนี่ยก็จะไม่ต้องกลัวว่าสีของเราจะหลุดลอกเลยค่ะ ไม่ต้องมาแก้บ่อยๆนั่นเอง ซึ่งตัวของ Tyranid เนี่ยค่อนข้างจะมีแบบว่าสีที่ชัดเจนปุ๋ยก็เลยเลือกใช้สเปรย์ Grey Seer ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสีที่แบบค่อนข้างจะคล้ำๆมืดๆไปทาง dark ๆหน่อยปุ๋ยก็จะใช้ Chaos Black เหมือนที่ใช้แบบประจำใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ใช้ในจำพวกที่ส่วนใหญ่แล้วตัวกรอบของเขาจะเป็นสีดำ แต่ว่า Tyranid นี้ก็จะใช้ Grey Seer นั่นเองค่ะ เสร็จไปแล้วกับสีแรกค่ะ เราไปดูสีต่อๆไปกันเลยดีกว่าค่ะ และสีแรกที่เราจะใช้ก็คือ Abaddon Black นั่นเองค่ะ ปุ๋ยจะใช้ลงส่วนที่มันเป็นโลหะ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นเกราะๆของตัว Deathleaper นะคะทุกคน รวมไปถึงส่วนเขี้ยวด้วย ใครอยากให้มันแบบดำมากดำน้อยก็ลงตามใจชอบได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสีแรก และสีที่ 2 ของเราก็คือ Lead Belcher นั่นเองค่ะ ซึ่งปุ๋ยก็จะมาลงในส่วนที่มันเป็นแบบโลหะหรือว่าเหล็กๆนั่นเอง คือ dry brush ลงไปเลย ส่วนที่มันเป็นท่อๆแบบนี้นะคะทุกคน ตัวสีเงินเนี่ยมันก็จะไปติดตรงขอบแล้วก็ตรงตัว detail ค่ะ มันก็จะดูสมจริงมากขึ้นนั่นเอง
เรียบร้อยไปแล้วค่ะกับ 2 สีแรกของเราของตัว Death Reaper ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวสีดำกับสีเงินเนี่ยก็จะทำให้ส่วนที่เป็นโลหะของตัวโมเดลเนี่ยสมจริงขึ้นมานั่นเองค่ะ โดยที่เราใช้วิธีการ dry brush นั่นเอง ซึ่งในส่วนต่อไปเนี่ยปุ๋ยก็จะมาต่อในส่วนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Tyranid ค่ะ พอจะเดากันออกไหมคะว่าเป็นสีอะไร สีม่วงนั่นเอง เราก็จะมาทำให้ส่วนนี้เนี่ยพวกกระดองพวกนี้เนี่ยเราทำให้มันเป็นสีม่วง เป็นเหมือนหน้ากล่องของ Tyranid เลยค่ะ ก็ใช้สีอะไรนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ต่อไปปุ๋ยจะใช้ Nagalot Night ในการลงส่วนที่มันเป็นผิวหนังของตัว Deathleaper ค่ะ รวมไปจนถึงส่วนที่เราต้องการให้มันแบบว่าไล่สีกับตัวสีดำค่ะ ให้มันเป็นแบบว่า blend ๆออกไปทางแบบดำๆม่วงๆ ใครจะ dry brush เนี่ยก็ตามใจชอบได้เลยนะคะทุกคน เท่านี้ก็เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งสีค่ะ
เมื่อลงสี Nagalot Night ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าส่วนที่มันเป็นสีม่วงของตัว Tyranid หรือว่าตัว Death Reaper ของเราค่ะ ก็จะดูเด่นชัดขึ้นมา ก็จะดูมีเอกลักษณ์ขึ้นมาแล้วค่ะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็จะง่ายมากแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าในส่วนต่อไปค่ะ ก็ยังง่ายอยู่เช่นเดิม เพราะว่าเราก็จะมาลงในส่วนที่มันเป็นสีเนื้อหรือว่าส่วนที่เป็นผิวหนังของตัว Tyranid หรือว่า Death Reaper ตัวนี้กันค่ะ และเราจะใช้สีอะไรไปชมไปพร้อมกันเลยค่ะ ลุย
ต่อไปปุ๋ยจะใช้ Rakarth Flesh ค่ะในการลงส่วนที่มันเป็นแขนขาของตัว Deathleaper มันก็จะให้มีความแบบว่าออกเนื้อๆใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งปุ๋ยก็จะเอามาลงกับส่วนที่เป็นเสาที่ Deathleaper เหยียบด้วยค่ะ แถมยังมีส่วนหนวดด้านหลังเขาด้วยนะคะทุกคน
เสร็จไปอีกหนึ่งสีค่ะกับ Rakarth Flesh หรือว่าส่วนที่เป็นสีเนื้อหรือว่าสีขาวๆทั้งหมดเลยค่ะ ทั่วทั้งตัวของ Death Reaper เลย รวมไปจนถึงส่วนที่เป็นแบบว่า prop ตรงฐานด้วยค่ะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้ตัวโมเดลของเราเนี่ยเติมเต็มมากขึ้นแล้วก็ดูมีชีวิตชีวาดูสมจริงมากขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนต่อไปที่เราจะมาทำกันต่อ ปุ๋ยก็จะ move มาในส่วนที่เป็นหนวดค่ะ หรือว่าส่วนที่เป็นสีแดงนั่นเอง แล้วก็จะลามไปถึงส่วนที่เป็นแบบออกสีเนื้อที่เข้มกว่าสี Rakarth Flesh ด้วยค่ะ ซึ่งเป็น2สีเลยค่ะ แล้วเราจะใช้สีอะไรกัน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
และเราจะมาเติมความแบบออกชมพูชมพูด้วย Bugman's Glow ค่ะ ตรงส่วนที่เป็นหนวดแล้วก็ข้อต่อของตัว Deathleaper นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยสามารถผสมน้ำ1ต่อ1แล้วก็ลงไปได้เลยนะคะ ค่อยๆ blend เอาค่ะ ก็จะไล่สีออกมาเป็นแบบนี้ pattern สีของเขาก็จะไม่น่าเบื่อต่อไปค่ะ แล้วเราก็จะมาเติมสีแดงด้วย Khorne Red นั่นเองค่ะทุกคน ลงไปเลยค่ะ ส่วนหนวดส่วนที่มันเป็นเหมือนแบบเขี้ยวของเขาคือลงไปเลยมันก็จะดูแบบเด่นๆขึ้นมา ส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยมันก็จะออกเหมือนสะท้อนแสงเป็นสีแดงค่ะทุกคน โคตรจะจึ้ง
และนี่คือสี base ทั้งหมดของเราค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ easy มากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคค่ะทำให้เราเนี่ย paint ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่รู้เทคนิคเท่านั้นเอง ซึ่งในขั้นตอนต่อไปเนี่ยพอเราลงสี base ทั้งหมดไปแล้วค่ะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการลงเงานั่นเองหรือว่าการลงเฉดค่ะ ซึ่งปุ๋ยก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ จะมาลงส่วนที่เยอะมากๆที่สุดก่อนค่ะ ซึ่งก็จะมีส่วนที่เป็นโลหะทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นผิวหนังของตัว Deathleaper เองด้วย ซึ่งเราจะใช้สีอะไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
เปิดมาด้วยสี Nuln Oil สีแรกเลยค่ะสำหรับสีเฉดของเรา คือปุ๋ยเนี่ยจะลงในส่วนโลหะ ส่วนเนื้อ แล้วก็ส่วนที่เราต้องการให้มีเงาสีดำนั่นเองค่ะ คือลงมากลงน้อยตามใจชอบได้เลยนะคะทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าลงเยอะเกินไปเนี่ยอย่าลืมเอาปลายพู่กันดูดออกด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นคราบ
และนี่คือผลลัพธ์หลังจากที่เราลง Nuln Oil ไปแล้วค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ว่าส่วนที่เป็น detail เนี่ยมันก็จะ pop up ขึ้นมาค่ะ หรือว่าปรากฏขึ้นมาให้เห็นนั่นเอง พวกรายละเอียดของตัวโมเดลเนี่ยมันก็จะเห็นชัดได้อย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ ต่อไปเนี่ยปุ๋ยก็จะ move มาค่ะในส่วนที่เป็น ผิวสีขาวๆพวกนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นสีม่วงต่างๆเลย ที่เป็น ชมพูชมพูพวกนี้ด้วยเราก็จะมาทำให้ส่วนนี้ค่ะ ดูกลายเป็นแบบว่าสีที่แบบ อมไปทางแดงๆนิดนึงค่ะ หรือว่าทำให้มันดูเหมือนแบบ กึ่มๆเลือดนิดนึงค่ะ
สำหรับ Carroburg Crimson เนี่ยปุ๋ยก็จะใช้ลงในส่วนที่เราลง Bugman's Glow ไปนั่นเองค่ะทุกคน คือลงตามใจชอบได้เลยนะคะ ส่วนไหนที่เราอยากให้มันออกแบบแดงๆหน่อยก็ลงไปเลยแบบว่าชุ่มๆ มันก็จะได้ detail ประมาณนี้สวยงามมากๆ
แล้วพอเราทา Carroburg Crimson ไปแล้วเนี่ย ส่วนที่มันเป็นแบบสีชมพูหรือว่าออกสีเนื้อๆเนี่ย มันก็จะออกไปทางแบบสีแดงมากขึ้นค่ะ มันก็จะดูเหมือนแบบเครื่องจักรสังหารมากขึ้นจริงๆนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็จะเสร็จแล้วค่ะในส่วนของสีแดง แต่ว่าเรายังขาดอีก2สีค่ะที่เราจะมาลงเฉด ซึ่งจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนั่นเองค่ะ สีแรกก็คือสีส่วนที่เป็นส่วนฐานของเราหรือว่า prop ส่วนประกอบตรงพวกที่เป็นอิฐๆนิดหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาทำกันก็คือส่วนที่เป็นสีม่วงค่ะ ซึ่งเราจะมาทาส่วนที่เราลง Bugman's Glow ไปนั่นเองค่ะ และเราก็จะทำให้ส่วนนี้ลงเฉดแบบสมบูรณ์แบบพร้อมกันเลยค่ะ ไปชมกันเลย
ไปกันต่อด้วยความรวดเร็วค่ะกับ Agrax Earthshade ซึ่งปุ๋ยจะลงในส่วนที่เป็นเสาหรือว่าส่วนที่ฐานของ Deathleaper เหยียบอยู่นั่นเอง ส่วนที่มันแบบว่าชุ่มๆแบบนี้เนี่ยปุ๋ยก็ค่อยๆใช้แบบปลายพู่กันแบบเกลี่ยๆๆให้มันทั่วๆแบบนี้ค่ะ มันก็จะออกแบบเป็นสีน้ำตาลดูสมจริงมากขึ้นนั่นเองค่ะ และปุ๋ยก็จะปิดสีเฉดด้วยสี Druchii Violet หรือว่าส่วนที่เป็นสีม่วงนั่นเอง ใครที่อยากให้ส่วนไหนที่เป็นแบบสีเนื้อดูก่ำๆเนี่ยคือลงทับไปได้เลยนะคะ แล้วปุ๋ยก็จะใช้ลงกับสีม่วงบางส่วนด้วย
และ คือสีเฉดทั้งหมดของตัว Dead Reaper ของเรานั่นเองค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ส่วนตัวของปุ๋ยเนี่ยที่ลงไปก็จะดูมีความสมจริงมากขึ้นค่ะ ทั้งในตัวของ prop ต่างๆค่ะ แล้วก็ตัวของโมเดลเองเลยค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ตัวโมเดลของเราเนี่ยมีความเท่ แล้วก็สะดุดตามากขึ้นมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงไฮไลท์ ปุ๋ยจะมาแวะส่วนที่เป็นฐานก่อนค่ะ เนื่องจากว่ามันยังดูแบบว่า เลอะเทอะดูเละๆดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะงั้นเราจะมาทำให้ตัว Death Reaper ค่ะ เหมือนกำลังยืนอยู่บนดินหรือว่ายืนอยู่บนสนามรบค่ะ ซึ่งเราจะใช้สีอะไรกันนั้น เราไปชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ปุ๋ยจะใช้ Armageddon Dust ในการลงส่วนที่เป็นฐานนั่นเอง คือชโลมลงไปเลยนะคะ โปะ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 ลงไปแบบนี้ เราก็จะได้ตัวฐานที่เป็นแบบทรายๆขึ้นมาแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสีเอฟเฟกต์ที่ใช้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน และปุ๋ยก็จะมาเก็บส่วนขอบฐานด้วย Abaddon Black ค่อยๆใช้พู่กันเนี่ยระบายไปนะคะทุกคน ตัวฐานของเราก็จะดูเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ
และนี่คือ base ของตัว Dead Reaper นั่นเองค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ตัวโมเดลของเราเนี่ยดูมีความสมจริงมากขึ้น แล้วก็ดูมีความสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ และในขั้นตอนต่อไปเนี่ยปุ๋ยจะมาลงส่วนที่เป็นไฮไลท์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วปุ๋ยจะมีแบบว่าหญ้าปักอยู่ข้างบนด้วย แต่ว่ามันจะทำให้การลงไฮไลท์เนี่ยมันยากขึ้นนิดนึงค่ะ เพราะงั้นปุ๋ยจะเก็บไว้ที่หลังสุดเลย ดังนั้นเรามาเริ่มจากสีส่วนที่มันเป็นสีเอกลักษณ์ของ Tyranid ก่อนเลยดีกว่าค่ะ นั่นคือสีม่วงนั่นเอง และเราใช้สีอะไรไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
และปุ๋ยจะมาเปิดสีไฮไลท์แรกด้วย Sirius Purple ค่ะ คือปุ๋ยจะใช้วิธีการ dry brush นั่นเอง ปัดปัดปัดลงไปเลยค่ะ ในส่วนที่เราต้องการให้สีม่วงเนี่ยมันดูแบบชัดเจนหรือว่าโดดเด่นมากขึ้น ง่ายๆคือโดนแสงนั่นแหละ แต่ส่วนไหนที่มันเป็นจุดเล็กๆเนี่ยให้ใช้พู่กันค่อยๆแต้มเอานะคะ และปุ๋ยจะมาต่อกับสี Slaanesh Grey ค่ะ คือลงส่วนที่มันเป็นสีสว่างที่สุดของสีม่วงนั่นเอง ปุ๋ยจะใช้ปลายพู่กันเนี่ยค่อยๆปัดในส่วนที่มันเป็นสันๆ หรือว่าเป็นแบบแหลมๆขึ้นมานะคะ เท่านี้สีม่วงของเราก็เป็นอันเรียบร้อย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับส่วนไฮไลท์สีม่วงของเราไม่ได้ลงยากกันเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าส่วนที่เราลงไฮไลท์ไปเนี่ยดูมีความโดดเด่นมากขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ดูมีความสมจริงดูมีมิติมากขึ้นแล้ว แต่ว่าปุ๋ยก็จะ move มาในส่วนที่ เป็นตรงนี้ หรืออาวุธกรงเล็บของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเรียกว่า Lictor Claw นั่นเอง แล้วเราก็จะมาทำให้เจ้าส่วนนี้เนี่ยกลายเป็นอาวุธที่ น่ากลัว แล้วก็ดูสมจริงขึ้นมาค่ะ แล้วเราจะใช้สีอะไรกัน ไปชมเลยค่ะ
ไปกันต่อกับ Dark Reaper ค่ะ ซึ่งปุ๋ยจะมาลงในส่วนที่เป็นไฮไลท์สีดำนั่นเอง คือค่อยๆแบบใช้พู่กันแต้มแต้มแต้มเอานะคะทุกคนในส่วนที่เราต้องการให้สีของสีดำเนี่ยมันดูเด่นขึ้นมา มันก็จะดูแบบว่าออกไปเหลือบๆโทนฟ้าๆมากขึ้นค่ะ และปุ๋ยจะใช้ Wild Rider Red ในการไฮไลท์ส่วนที่เป็นแบบสีแดงๆของตัว Lictor Claw รวมไปจนถึงส่วนที่เป็นหนวดแดงๆค่ะ เท่านี้ส่วนที่เป็นสีแดงๆทั้งหลายแหล่มันก็จะดูสว่างขึ้นมาแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน และสำหรับ Fenrisian Grey ปุ๋ยก็จะใช้ไฮไลท์ส่วนที่สว่างที่สุดของตัวสีดำค่ะ คือค่อยๆแต้มลงบนส่วนที่เป็นแบบสันๆขอบๆตัวกล้ามของตัว Lictor Claw ค่ะ มันก็จะดูเด่นขึ้นมา เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนที่เป็น Lictor Claw
เมื่อลงสี Lictor Claw ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็นอาวุธของเราดูเรืองแสงขึ้นมาใช่ไหมคะ ดูแบบว่าน่ากลัวแล้วก็ดูแบบอันตรายมากๆเลย และในขั้นตอนต่อไปค่ะ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว และปุ๋ยก็จะมาปิด job ในส่วนนี้กันค่ะ ซึ่งจะเป็น2ส่วนเล็กๆ ที่เราจะมาลงพร้อมๆกันค่ะ ก็คือสีเนื้อพวกนี้ค่ะ ที่เป็นเหมือนแบบหนวดปลาหมึกพวกนี้เลย แล้วก็สีชมพูนั่นเองที่เราลง Bugman's Glow ค่ะ ซึ่งเราใช้สีอะไร ไปดูกันพร้อมกันเลยค่ะ ลุย
ปุ๋ยจะใช้ Palette White Flesh ในการลงส่วนที่เป็นสีเนื้อทั้งหมดของเราค่ะ หรือว่าส่วนที่สว่างที่สุดนั่นเอง ใช้วิธีการ dry brush เพียงเท่านี้ตัว detail ของเรามันก็จะชัดเจนมากขึ้นแล้วค่ะทุกคน เป็นเทคนิคที่โคตรจะขี้โกงเลยค่ะ และปุ๋ยจะมาปิด job ด้วย Kislev Flesh ในการลงส่วนที่เป็นสีเนื้อนั่นเองค่ะ หรือว่าส่วนที่สว่างที่สุด ปุ๋ยจะค่อยๆใช้พู่กันเนี่ยค่อยๆแต้มนะคะ มันก็จะดูเด่นขึ้นมาแล้ว ใครอยากให้มันแบบว่า blend ๆค่อยๆไล่แสงเนี่ยก็จัดเต็มเลยค่ะทำตามใจชอบได้เลย เพียงเท่านี้ตัวโมเดลของเราก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วค่ะ ที่บอกว่ายังไม่สมบูรณ์เพราะปุ๋ยจะใช้ Citadel Color ตัว Verdure Veldt หรือว่าหญ้าปลอมค่ะในการแปะลงไป ซึ่งเขามีให้เลือกเยอะหลายขนาดมากๆเลยค่ะ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็ใช้งานง่ายมากๆ แค่แกะออกมาค่ะ แล้วก็แปะลงบนฐาน เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ตันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกับ Death Reaper ของเราหรือว่าสุดยอดนักล่าเงียบแห่ง Tyranid นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตัวโมเดลของเราเนี่ยดูแบบว่าฉูดฉาดมากๆ แล้วก็ดูแบบว่าพร้อมใช้งานบนสนามรบแล้วค่ะ โคตรเท่โคตรอันตราย คือสุดยอดนักล่าเงียบจริงๆอะซึ่งพอเราลงไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสีที่เราใช้เนี่ยไม่ได้มีเยอะเลยใช่ไหมคะ Easy มาก ๆ ใช้เทคนิคเพียงแค่ไม่กี่เทคนิคเองค่ะ แต่ว่าก็สามารถเอาไป adapt ใช้กับโมเดลตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ได้ fix เลยเพราะว่านี่คือ Warhammer นั่นเองค่ะ เพียงทำตามขั้นตอนทีละขั้นง่ายๆ เราก็จะได้โมเดลที่สวยงามสมจริงพร้อมนำไปใช้งานบนสนามรบแบบนี้แล้วค่ะ และสำหรับคนที่สนใจตัวโมเดลของ Deathleaper หรือว่าอยาก paint ตามปุ๋ยเนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้จากกล่องนี้เลยค่ะ Warhammer 40,000 หรือว่าเป็นกล่องของ Tyranid เอง หรือว่าเป็น กล่องเฉพาะของ Deathleaper นั่นเองค่ะ คือหาซื้อได้ง่ายๆที่ Legendary Wargame เลยอะหรือว่าจะสั่งซื้อทางแชทเพจก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกไปเองเนาะ นอกจากนี้เราก็ยังหาซื้อได้จากร้านค้า Warhammer ทั่วประเทศเลยนะคะ ใกล้บ้านเลย ก็ อย่าลืมไปสั่งกันนะคะทุกคน แต่นอกจากนี้ค่ะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านการ paint เนี่ย ก็สามารถทักเข้าไปได้ที่ Legendary Wargame ค่ะ หรือว่า Walk in เข้าไปในร้านได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ หรือจะ Walk in เข้ามาในร้าน Fenris ก็ได้นะคะ ที่เซียรังสิตค่ะ เพื่อที่จะมาเจอปุ๋ยหรือว่ามารับคำแนะนำต่างๆค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เอากลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนั่นเอง คุ้มมากๆเลยสำหรับวันนี้เนี่ยปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ใครที่อยากให้ปุ๋ย paint อะไรไปในคลิปต่อๆไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ สุดท้าย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร Warhammer หรือว่าข่าวสารของ Legendary Wargame เองด้วยนะคะ วันนี้ปุ๋ยไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย